ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมิถุน สำหรับชาวราศีมิถุนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ ชาวราศีธนู ชาวราศีมีน คุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศีเลยนะครับ เช่นคุณคนราศีเมษ คุณคนราศีพิจิก คุณเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วัน คราวนี้สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาเมริเดียน ศูนย์สี่กับดาวทิพย์แอนเมตอเท่ากับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ ความหมายจะแปลว่า แสวงหาความสัมพันธ์กับบุคคลที่มีจิตใจมั่นคงแน่วแน่ ผูกมัดกับอย่าง ผูกมัดกันอย่างแนบแน่น ความมั่นคงของเจ้าชะตา อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมัน ทีนี้เนี่ย เอ่อ ผมจะมาอธิบายเรื่องงานช่วยดีที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ในราศีมิถุนนะครับ ที่ค่าองศาที่ สิบเจ็ด องศาราศีมิถุน หกลิบดาเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือจุดเจ้าตาเมริเดียนครับ ดาวทิพย์แอนเมตอส center ตรงกลางเรียกว่าจุด midpoint จุดที่ศูนย์รังสีนี้รับอิทธิพลของราศีตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกในความหมายว่า ช่วงนั้นคุณมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของเงิน แล้วก็โอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้น คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของความรักที่ดีๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่ต้องการเรื่องของความรัก คุณก็เปลี่ยนคำว่าความรักเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินนะครับ คุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มากขึ้นนะครับ ในทางกลับกันคนต้องการฟังเฉพาะเรื่องความรัก เวลาพูดเรื่องงานเรื่องเงินคุณก็เปลี่ยนเป็นคำว่าความรักคุณจะได้เนื้อหาในการฟัง ที่มากขึ้น ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นความรักที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จุดที่มาสู่ราศีเนี่ย ก็คือดาวศุกร์ในราศีตุล ก็สามารถที่ตีความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณบางอย่าง ที่ถูกใจว่าเมริเดียนเนี่ย แปลว่าเออ เหมือนแบบ ไปสู่ความสว่างตนเอง คือเหมือนสามัญสำนึกของเราเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะมีความรู้สึกที่ มี เช่นบางคนอาจจะแบบว่า คุยกับคนบางคนอยู่ แต่ถึงช่วงนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เราปรับสภาวะ บางอย่างที่ มีความกดดันหรือ บางอย่างที่มีความบีบคั้นได้ว่าอิทธิพลของ ดาวทิพย์แอนเมตอสคราวนี้แอนเมตอสเนี่ยก็คือ
คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชายเนี่ย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้ามหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ
วัตถุดิบภาวะต้นทุนเดิมที่มีอยู่แล้วก็ความกดดันความหนาแน่น ทีนี้เนี่ยใน ดาวทิพย์แอมิตอสเนี่ย ที่อยู่ในเรือนตาที่สามก็คือเรื่องของ ดาวพุธก็คือเรื่องของการติดต่อ ทีนี้ข้อสำคัญเนี่ยในเรือนตาที่สาม ในการโคจรจริงณวันนั้นเนี่ยก็จะมี ดาววงนอกก็คือดาวที่โคจรจริงณวันนั้นเนี่ย จะมี จุดเจ้าตาจันทร์ก็คือ ของที่เราถูกใจแล้วก็โหนดก็คือความสัมพันธ์ แล้วก็ดาวพุธก็คือเรื่องของการติดต่อจุดเจ้าตา Ascendant Ascendant นี่ก็จะหมายถึงว่า เอ่อ คนที่เราชื่นชอบได้ก็คือ เอ่อเช่นเอ่อ คนที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ อาทิตย์ก็หมายถึงตัวเราอันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์แล้วก็มิตรภาพ ระหว่างตัวของเรากับ คนที่เราคบเนี่ย จะมีเรื่องของเอกสารหรือเรื่องของ การพูดคุยหรือการติดต่อบางอย่างที่ ที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจว่า ดาวพุธก็คือเรื่องของการติดต่อ แล้วก็มาโยงกับตัวนี้
จุดเจ้าตาโหนดก็คือความสัมพันธ์ที่ เรามีความรู้สึกพึงพอใจเพราะว่ามีจุดเจ้าตาเมริเดียนอยู่ แล้วก็ดาวเสาร์ ซึ่งก็คือข้อจำกัด คุณอาจจะไปเจอคนที่มีข้อจำกัดเช่นอายุมากคุณน้อยคุณรวยคุณจนกว่าคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ร่วมกันกับคุณ แต่ไปไปมาๆแล้วก็ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า มีความพึงพอใจแล้วก็รับกับ สถานการณ์แบบ ที่เรา เรารับได้ แล้วก็หรืออาจจะหมายถึงว่า ความสัมพันธ์บางอย่างที่เก่าๆ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เอ่อรับสภาพบางอย่างที่มีในเรื่องของการเจรจา แล้วเรามีความรู้สึกผูกพันได้ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดีแล้วก็ตัวนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ จุดที่มาสู่ราศีตรงนี้ มาโยงกับโหนดโหนดใช่ไหมความสัมพันธ์กับโครโนสก็คือ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่ดูดี เช่นอาจจะเป็นคนที่เอ่อ เป็นคนในเครื่องแบบหรือราชการหรือว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าคนที่ เอ่อโดดเด่น แล้วก็จุดเจ้าตาจันก็คือของที่เราถูกใจมาก ก็มีโอกาสที่เราจะเจอกับ ของบางอย่างที่ ความสัมพันธ์ที่เราถูกใจมาก อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวก ที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ
คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่าสมมติเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลยไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมดอันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้
แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอน เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ย รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะ คอร์สหนึ่งที่เรียนกับ เอ่อ คนสอนเนี่ย หนูอ่ะ ดูดวง Uranian เองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไป เหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ย อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อ วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องจะไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ
ความรักความสัมพันธ์ที่ดี คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านงานที่แย่ๆ คือตัวนี้นะครับ จุดที่มาสู่รังสีตรงนี้ก็คือเรื่องของดาวศุกร์ อาจจะหมายถึงว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะมี เรื่องของเอ่อผลประโยชน์บางอย่างที่คุณอาจจะแบบ ได้ไม่เต็มที่ เช่นงานเสร็จแล้ว เอ่อคุณอาจจะแบบ จ่ายเงินไม่ครบ คุณอาจจะได้เงินแค่ครึ่งเดียวก่อน แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอาจจะมีเรื่องของ เอ่อการผ่อนชำระหรือ เอ่อบางครั้งเนี่ย งานที่คุณเอ่อจะได้ทำงานใหม่ แล้วก็ คุณอาจจะยังไปทำไม่ได้ถึงช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะ เอ่อแบ่งรับแบ่งสู้ เอางานที่ เอ่อที่คุณจะได้ทำงานใหม่ อาจจะ ยังบอกเขาว่าเออยังไปทำไม่ได้นะ อาจจะต้องรออีกสักอาทิตย์นึงสิบวันอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ ไปเอางานเขามาทำทำให้เขาสบายใจ คุณก็อาจจะแบบ เอ่อวางหมากว่าไม่ให้ใครมาทำ เพราะว่าคนที่เขา เอ่อมาให้คุณทำเนี่ยเขาอาจจะแบบใจร้อน อาจจะแบบว่าเอ่อ ลองไม่ให้คนอื่นมามาดูว่าทำงานแทนเราได้ไหม พอคุณอาจจะแบบไปวางหมากไว้ ก็คือไม่ให้ใครมาทำของคุณเนี่ย แล้วพออีกสักเจ็ดวันอย่างเงี้ยเออคุณก็เข้าไปทำงานใหม่ หรือว่า หน้าที่หน้าหน้าที่บางอย่างที่คุณ เอ่อสามารถที่จะรับผิดชอบได้โดดเด่น หลังจากที่คุณออกจาก งานเก่าหรือว่า คือคล้ายๆแบบว่าเราอาจจะต้องรับผิดชอบกับ งานเก่าก่อนเราถึงต้องไปเริ่มต้นกับงานใหม่ได้แต่เราก็ อาจจะต้องบอกกับคนที่เขาเอางานมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอ่อ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตีความหมายลักษณะของเรื่องของ คุณอาจอาจจะเกิดจาก เอ่อโดนงานที่บีบคั้นได้เช่น เอ่อเคยทำสิบชิ้นหมื่นหนึ่งคุณอาจจะโดนแบบ สิบชิ้นอาจจะแบบว่า เอ่อเหลือแปดพันอาจจะต่อเรื่องของเงินของเราอย่างเงี้ย รายได้บางอย่างที่ทำให้คุณความรู้สึกว่า คุณโดนกดดันเพราะว่า มีดาวที่แอมเบตอสเนี่ยดาวนอกที่มีจุดเจ้าตาตัวนี้ จันทร์ก็คือของที่ถูกใจแล้วก็โหนดความสัมพันธ์ กับจุดเจ้าตา Ascendant ก็คืองานของเราแล้วก็ จุดเจ้าตาอาทิตย์ก็คือตัวเรา ตัวเราแล้วก็ มีสภาวะที่กดดัน กดดันจากดาวทิพย์แอมเบตอส แล้วก็มีเรื่องของดาวพุธ ก็คือเรื่องของการเจรจา ฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องระวังเรื่องของ เอกสารสัญญาแล้วก็ เรื่องของ เงินมัดจำ หรือว่ากิจกรรมที่เราจะต้อง มีการ ตกลง เอกสารสัญญาเนี่ยอันนี้คุณต้องระวัง นะ คุณจะได้ไม่มีใครมาเอาเปรียบอันนี้คือด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของงานเรื่องของเงิน ทีนี้เรามาดูด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรักที่แย่ๆคือจุดที่มาสู่ราศีก็คือเรื่องดาวศุกร์ ช่วงนั้นคุณอาจจะมีเรื่องของสภาวะที่ความกดดัน เอ่อคุณอาจจะมีเรื่องของเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้คาดคิด เช่นอาจจะมีเรื่องของ เอ่อการติดต่อบางอย่างที่อาจจะมีการชะงักเช่น เอ่อติดต่อแล้วอาจจะแบบมาไม่ได้ หรือว่าคุณเคยส่งข้อความไป ก็อาจจะตอบทันทีถึงช่วงนั้นอาจจะไม่ตอบทำให้คุณอาจจะหงุดหงิด เราอาจจะไม่ต้องไปบอกเลิกไม่ต้องบอกอะไรหรือแบบ ก็เขาอาจจะยังไม่ตอบเราอาจจะแบบ มาไม่ได้หรือเขาอาจจะมีงาน หรือจริงๆบางอย่างเราอาจจะแบบรู้ข้อมูลบางอย่างที่ เหมือนเออเขาอาจจะแบบไม่อยากคุยกับเรา เราก็เฉยๆไปเพราะว่า เออ ดาวที่โคจรจริงช่วงนั้นเนี่ยอาจจะทำมุมไม่ดีกับตัวของเรา ก็อาจจะแบบทำให้เราแบบ มีเรื่อง แต่ถ้าเรานิ่งๆไม่ได้ไปแบบส่งข้อความหรือว่า ไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่เราคุยอยู่เงี้ย มันก็ไม่มีอะไรใช่ไหม พอสามวันห้าวันผ่านไปอย่างเงี้ย เอ่อดวงดาวที่โคจรดีๆเข้ามา มาเจอจุดเจ้าตาเราอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็อาจจะแบบมาคุยกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยได้ ซึ่งเราเองก็ไม่ต้องไปแบบไปโวยวายอะไรเขา หรือแบบไปโวยวายว่าแบบเออจะเลิกจะอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเลิกกับเราจริง เพราะว่าดาวที่แอมเมตอสเนี่ยด้านลบแปลว่าสภาวะที่ บีบคั้น สภาวะที่กดดัน อันนี้เราก็ต้องระวัง นะ อันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์แล้วก็โหนดตรงนี้โหนด ก็คือผูกพันแล้วก็ แล้วก็โมเดเนียนเนี่ยอยู่ใกล้กับดาวเสาร์ก็คือข้อจำกัด ก็คือช่วงนั้นเนี่ยบางครั้งอาจจะมีเรื่องของ สิ่งที่ทำแล้วอาจจะไม่ได้ดั่งใจเรา เราก็เฉยๆนิ่งๆ เดี๋ยวดาวมันก็ผ่านไปนะ อันนี้คือผมก็เลยมาเตือน อันนี้คือด้านลบ ด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ ความรักที่แย่ๆนะครับ